สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
JAECOO คือแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีน ในเครือเชอรี่ก่อตั้งในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยเน้นทำตลาดเป็นรถยนต์ประเภท เอส ยู วี เป็นหลัก และเป็นแบรนด์ที่ทางเชอรี่เน้นเรื่องการส่งออกนอกประเทศจีนเป็นหลัก โดยทำตลาดอยู่ในโซนยุโรป รัสเซีย มาเลเซีย ตะวันออกกลาง แอฟริกาใต้ อเมริกาใต้ และประเทศไทย อีกทั้งยังมีแผนการขยายไปยังอีกหลาย ๆ ประเทศด้วย ซึ่ง JAECOO หก อี วี ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพิกัดตัวถังระดับ บี เอส ยู วี ที่ออกแบบดีไซน์แบบกล่องที่ดูบึกบึนแข็งแกร่ง และทรงพลังไปในตัว ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้เราจะคุ้นชินกับรถยนต์ไฟฟ้าพิกัดตัวถัง บี เอส ยู วี ที่เป็นลักษณะรถเก๋งยกสูง แต่นี่จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มาในสไตล์ออฟโรดอย่างแท้จริง และเป็นรุ่นแรกอย่างเป็นทางการที่พร้อมลุยในหลากหลายเส้นทาง โดย JAECOO หก อี วี ได้เปิดตัวในประเทศไทย สอง รุ่นย่อย ได้แก่รุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง และมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สำหรับขนาดตัวรถของ JAECOO หก อี วี คันจริง จะมีความใกล้เคียงกับ บี วาย ดี Atto สาม Zeekr X โดยจะมีขนาดใหญ่กว่า Omoda ซี ห้า อี วี แต่จะมีขนาดที่เล็กกว่า Neta X เพียงเล็กน้อย ซึ่งภายนอกนั้นจะใช้โครงสร้างตัวถังนิรภัยที่ใช้อลูมิเนียมขึ้นรูปทั้งคัน พร้อมอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถให้มาแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี มาพร้อมระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ และไฟส่องสว่างเวลากลางวัน โดยการดีไซน์ของไฟหน้าจะมาในรูปแบบตัว ไอ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี ฝาปิดช่องชาร์จไฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และระบบปิดบานประตูท้ายด้วยระบบไฟฟ้า โดยมีกล้องรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์เตือนการชนรอบคัน มาพร้อมกับเรดาร์สำหรับระบบช่วยขับของรถ ที่มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว พร้อมยาง สองสองห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า และขนาด สิบแปด นิ้ว รัดด้วยยางขนาด สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ให้เลือก ขณะที่ภายในห้องโดยสารของ JAECOO หก อี วี คันจริงเวอร์ชันไทยนั้น จะออกแบบมาเน้น ให้ผู้ขับขี่สามารถเดินทางไปในทุกเส้นทางได้ ด้วยความสะดวกสบาย ด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน และมาพร้อมกับหลังคากระจกแบบพาโนรามิก ที่สามารถเปิดออกได้ และมาพร้อมม่านบังแดด เบาะนั่งทั้งสี่มาพร้อมกับระบบระบายอากาศ เบาะคู่หน้ามาพร้อมกับฟังก์ชัน นวดเพื่อความผ่อนคลาย และมีเบาะรองน่องมาให้ทั้งคู่ เครื่องเสียงคุณภาพจากไพโอเนียร์ พร้อมลำโพง แปด ตำแหน่ง ฟังก์ชันชาร์จโทรศัพท์มือถือ ห้าสิบ วัตต์ และหน้าจอกลางของตัวรถเป็นระบบสัมผัสมีขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว ที่ใช้ควบคุมตัวรถแทบจะทุกอย่าง ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของรถคันนี้ และในด้านขุมพลังของ JAECOO หก อี วี เวอร์ชันไทย จะมีให้เลือก สอง รูปแบบ คือรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อและขับเคลื่อน สี่ ล้อ โดยในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อจะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ หนึ่ง ตัวด้านหน้า ที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สิบจุดห้า วินาที วิ่งระยะไกลสุด สี่ร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร อ้างอิง มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วน ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อจะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ สอง ตัวด้านหน้าและด้านหลัง ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ที่มากับแบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุ หกสิบเก้าจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน หกจุดห้า วินาที วิ่งระยะไกลสุด สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตร อ้างอิง มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งจะรองรับหัวชาร์จทั้ง Type ทู และ ซี ซี เอส Combo รองรับการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge สูงสุด แปดสิบห้า กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาที สำหรับ JAECOO หก อี วี รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวอร์ชันไทย ได้เปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเป็นการนำเข้าทั้งคันจากประเทศจีน โดยในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อได้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อได้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โดยมาพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถ รับประกันแบตเตอรี่ และรับประกันระบบมอเตอร์ขับเคลื่อน นาน แปด ปีหรือ สองแสน กิโลเมตร รวมถึงฟรีโฮมชาร์จ พร้อมติดตั้ง สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ